อ้าว มาเอาหนู หนูตัวผู้ หนูตัวผู้ อันนี้รุ่น 9 เดือนเนาะ พูดอะ พอดีหนูอยู่ฟาร์มบ่พอผสม ก็เลยได้มาเอาหนูตัวผู้ หนูตัวแม่หลาย <laughs> ตัวผู้บ่มี
เลือดเป็นดังแตกกันนะ
มีตัวผู้
เอาไป เอาไป เอาไป
ตัวเมีย ตัวเมียหลาย ก็เลยต้องมาหาตัวผู้ไปผสม
มันก็บ่มีตัวเมีย
บ่มี ไผว่าเลี้ยงหนูบ่พอขาย บ่ได้ขาย มีแต่บ่พอขาย อันนี้ก็ท่อเป่า มีแต่ท่อเป่า <laughs>
แค่นี้บ่ ที่มาถ่าย มีบ่
อันนี้จับคู่ผสมตัวนี้
นี่ไปทำอะไรนะ
นี่มีแต่ท่อ
เข้าไปเด้อ กัดมือขาดเด้อ เร็วๆ
ฟาร์มปีใหม่เนาะ ปีใหม่ ปีหนึ่ง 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 ไม่ใช่ปีใหม่ ปีหนึ่ง อยู่พรรณานิคม อันนี้จะเป็นหนูรุ่น ฟาร์มเพิ่นสะอาดสะอาดพี่น้อง ผู้ใดสนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ทักเข้ามา ฟาร์มเพิ่นจะ ชื่อเฟซเพิ่นกะ ปีหนึ่งเนาะ ปีหนึ่ง ฟาร์มหนูพุก แม่นอยู่บ่ เออ ปีหนึ่งฟาร์มหนูพุก
หิ้วก็ได้มั้งตัวนี้ หิ้วคนไทย
จะโตงาม
บ่ บ่ปานนั้นมั้ง ห่อมันจะเปลืองแล้วจะห่ออาละตัวมันจะบ่เบิด
ห่อก่อนเลย
โอ๊ย เพิ่นกันบ่
นี่จะเป็นท่อว่างแล้ว
เอาไปง่ายมาก
หนูใหญ่บ่ทัน หนูบ่พอขาย พูดอะ
อยากให้
มายามมื้อแลงเลยอยากมืดๆ ได้จักหน่อย
เราคึกกัน เราบ่ได้ถมตัวเมียเด้อ เราคึกบ่
เพราะว่าผมบ่ได้อยู่นำตัวเมียนั่น เพราะว่าตัวเมียมันไปคลอดมันหรอก
กับหมูเขาเอาหมู ผมบ่ได้สมตัวเมีย น้ำลายฟูมปากการเจ้าของเลยเขาว่า คอยเอาข้อเขาเอามาผสมหมูเนี่ยเขาบอก ลบเด้อลบเด้อมันคึกนะมัน
ผู้
จะสมพันธุ์
ใดสนใจหนูอยากได้หนูก็ทักเข้ามา สอบถาม เฟซ ปีหนึ่ง หนูพุกเนาะหนูพุกปีหนึ่ง เป็นรูปหนูตัวใหญ่ๆดอกหน้าเฟซเพิ่นบ่ว่ามีแต่หนูเด้อพี่น้องพูน ทั้งนกทั้งกระต่ายทั้งหมา <laughs> นี่เจ้าของฟาร์มเพิ่น
เอ๊ะ
เอาปากกาไปเลี้ยงบ่
กระต่ายไปเลี้ยงค่ะเนี่ย
เอาแม่
สวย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  คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพรจันทเขตไว้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า